สวัสดีครับ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี Dolphin League สาม นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทหารบก เอฟ ซี ครับ ทีมเจ้าถิ่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งและนี่เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นของเจ้าถิ่นครับทหารบก เอฟ ซี ครับ ในส่วนของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับ ก็มาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เริ่มเกมการแข่งขันครับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ในชุดสีดำครับ เปิดฉากเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ บุกจากขวาไปซ้าย แต่ว่านี่เป็นเทรนแท็กติกใหม่นะครับ พอเขี่ยลูกคือเตะออกข้าง เพื่อที่จะกินแดนคู่แข่งเข้าไปนะครับ เปิดขึ้นมายังโดนรุมแย่งอยู่นะครับ ยังแก้ออกมาได้ แหวกไปตรงกลางฝ่าเข้ามาโดนดึงนิดนึง ได้ฟาวล์ครับ ลูกฟรีคิกระยะหวังผล ปั่นเลยทันทีแต่ลูกนี้โด่งเกินไปครับ ข้ามคาน แต่ก็ถือเป็นการทักทายครั้งแรกในเกมนี้ครับ จ่ายขนาดเส้นขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาทางด้านซ้ายแต่ลูกนี้ลึกเข้าทางครับ เตะอัดมาบอลยังเป็นใจโดนเบียดแย่งกลับไปไม่ฟาวล์พยายามจะเลี้ยงเข้าไปแต่ผู้ตัดสินใจแข็งครับมีเบียดปะทะล้มลงไปแถวแถวเขตโทษ แต่ว่าผู้ตัดสินปล่อยครับ ถ้าหมดแต่ครองบอลหน้าปากประตูก็อาจจะโดนลงโทษได้ครับ โดนสวนกลับมาครับทานบกขึ้นมาทางขวา ยกหนีมาได้ครับจังหวะนี้เนี่ยครับน้ำกระจายขึ้นมาเลยครับ ผัวพันกันอยู่ตรงกลางสนามแย่งกลับมาได้ครับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ดึงจังหวะรอเพื่อนก่อนครับ ข้างหน้าไปไม่ได้ซัดจังหวะนี้ยิงไกลแต่ติดบล็อกครับ เล่นสั้นเล่นเร็วทันทียังไม่เปิดครับหักกลับมาแล้วมีมุมซัดลูกนี้นาธาน ออกไปไกลครับมาเลยครับ มีตัวเติมขึ้นมาแต่ว่ารอจังหวะเพื่อนเติมแล้วทำให้ วี เอ็น เมืองนนท์ก็ไปประจำการเกมรับกันอยู่แต่ว่ามาลูกนี้โอ้โหโอกาสครั้งแรกที่ใกล้เคียงครับถ้าภาคภูมิโดนเต็มศีรษะกว่านี้นี่อาจจะเป็นประตูได้ครับ เติมขึ้นมาแล้วตวัดเปิดของปฏิพงศ์นี่ทุกอย่างลงตัวหมดเลยครับพยายามจะทำชิ่งโอเซ่ใช้ความแข็งชิ่งต่อมาที่พานุยังไม่ยิงจังหวะแรกเกี่ยวไปทีเปิดมาโอ้โหยังดักไว้ได้สวยครับกะเอาชัวร์ครับพานุเปิดมากลางประตูเกือบเลี้ยวเข้าหาประตูครับแต่ว่ายังทุบทิ้งออกมาได้ครับภัทรพงศ์ย้ำกลับไปอีกทีหนึ่งมงสกัดออกมาได้ครับสาภูมิ แต่ว่ายังโอ้โหแต่จังหวะนี้แตะยาวเกินไปครับพัชนนท์ หวดเคลียร์ขึ้นมาไม่ขาดครับแถวสองยังเก็บได้หมดวงศพัฒน์ วงศพัฒน์ไม่ยอม ให้บอล ย้อนเข้าไปครับโอยเซ่โอ้โหแต่ว่ามันลื่นครับ บอลไปไม่ถึง ทิ้งยาวขึ้นมาข้างหน้าครับเจมส์โอยเซ่แต่กระชากหนีไม่ได้ครับยกมาเข้ามาในเขตโทษแต่ว่าจังหวะเพื่อนไม่ลงตัวโอ้แวเซ่พยายามจะพลิกแล้วหาจังหวะยิงแต่ว่าโดนจิ้มจากด้านหลังครับ รอดไปได้แล้วทหารบกสวนกลับทันทีครับ มีตัวเติมฝากเข้ามาด้านในครับโอ้โหเบิร์นมาให้แรงเกินไปโอ้จังหวะสวนกลับนี่น่าเสียดายครับ ทิ้งยาวด้วยแม่นครับแล้วให้ตามช่องทันทีแต่เข้าไปถึงเส้นหลังโดนดักไว้ครับ แล้วพานุโดนชิงจังหวะตัดหน้าก่อนแล้วก็ไปกระแทกครับเสียฟาวล์แล้วติดเครื่องเลยครับไปแล้ว เวเซ่ขึ้นมาทางด้านขวาแต่จ่ายมาลูกนี้สั้นไปนิดนึงบอลไม่ถึงพานุแล้วโดน เตะร่วงลงไปแต่ไม่ได้ฟาวล์นะครับแต่ยังได้อยู่แล้วโอเซ่เปิดมาลูกนี้ฉลับ ยังโอ้โห ภาคภูมิรออยู่ครับแล้วเรียกฟาวล์ได้อีกแล้วโอ้โหวันนี้จังหวะตัดเกมลูกนี้ของเอกวิทย์มาชำนี้นะครับ วงศพัฒน์เปิดเข้ามาแล้วปล่อยให้บอลตกพื้นครับ ออกไป ที่พานุ โยกหาช่องอยู่ แต่ว่ายังไม่มีจังหวะครับ ย้อนคืนกลับมา เอกวิทย์ให้เข้ามาด้านใน พานุ ทำชิ่งอยู่ครับยังไม่มีช่อง วนไปวนมาครับเล่นกันอยู่สามคนแต่ว่ายังเจาะเข้าไปไม่ได้นาธานถึงเส้นหลังแต่ว่าโดนบางจนออกหลังไปเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็ เป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปเลยครับเพราะว่าทดเจ็บ ครบสองนาทีพอดีครับจบครึ่งแรกก็ยังเสมอกับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังเริ่มเลยครับทหารบกกลับมาเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นมาครับสลับแดน ทหารบกก็กลับมาบุกจาก ขวาไปซ้ายบ้างครับฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่ายกระดับผลงานทีมขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียว จากอันดับสิบก่อนหน้านั้นมาจบอันดับห้าแต่ยิงไกลมาลูกนี้ต้องระวังนะครับชัชนะเปิดเข้ามายังติดกันอยู่ เก็บบอลได้หาช่องแต่ซัดมาลูกนี้โอยเซ่ลงไปช่วยบล็อกไม่ได้ แต่จ่ายมาแล้วบอลมันเดินทางมาไม่ถึงโอ้ยแล้วเวสเซ่ครับโดนเตะร่วงลงไป แล้วใบเหลืองแรกออกจนได้ครับ เป็นของเจ้าถิ่นครับทหารบก เลนสั้นมาแล้วสาภูมิ เปิดกินระยะเข้าไปข้างในแต่ว่าไปหนุนกลางอากาศครับ ลูกนี้ตกพื้นลงมาถึงกับ จุกครับพัชนนท์ หัวสวนขึ้นมาครับแล้วตรงกลางเก็บบอลได้จะทิ้งบอลโต้กลับหลุดมาวัดกับผู้รักษาประตูโอ้โหแต่ว่าบอลไม่เป็นใจครับ ภาคภูมิติดเครื่องกระชากไปแล้วบอลยังไม่ออกโอ้โหเร็วกว่าครับนาธานมาสุดชีวิตโอ้โหแต่ยังตามมาช่วยบล็อกไว้ได้ยังเป็นแค่ลูกเตะมุมครับ นี่ครับ อาศัยความเร็วครับกระชากขึ้นไปทางด้านขวาของภาคภูมิโอ้โหแต่ว่านาธานต้องชมเลยครับว่าจังหวะนี้ ทางบอลดีเหลือเกินชัชนะครับเปิดเข้าไปด้านในโอ้โหแล้วห้าสิบ ห้าสิบเกือบไปครับโอ้โหยังทุบทิ้งออกมาได้แต่ว่ายังไม่พ้นอันตราย ทหารบกได้ตั้งบอมซัดลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวเท่านั้นโอ้โหจังหวะยิงสวนของราชนาวีหมื่นทุมครับนี่ครับโอ้โหจังหวะยิงเน้นทิศทางแล้วนะครับทุกอย่าง เกือบจะ สมบูรณ์แบบแล้วแต่ว่าขาดนิดเดียวคือไม่มันไม่ เสียบโคนเสานะครับหลุดข้างเสาออกไปจังหวะนี้โดนตัดไม่ได้ครับทหารบก สวนกลับขึ้นมาแต่ว่า โดนดักไว้ได้ครับ ล้มตัวสกัดลูกนี้ทางบอลดีครับโอ้โหแล้วตามมาแย่งบอลคืนสุดท้ายไปฟาวล์ โดนตัดไปแล้วก็ นี่ครับเหลี่ยม ของจักรพรรดิบังบอลอยู่นะครับแต่ว่าพุ่งเข้ามาจากด้านหลังแบบนี้นี่ก็ ฟาวล์แบบไม่ต้องสืบครับ ชัชนะครับ จะเปิดเข้าไป หยอดมาเสาแรกแต่แต่ผ่านไปหมดครับบอลตกใส่ผู้เล่น วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์เคลียร์ทิ้งออกมาแถวสองยังมีอยู่ โอ้โหแต่ว่าโดนแย่งจากด้านหลังครับแล้วโอเซ่ไปแล้ว โอเซ่มาคนเดียว แล้ว ดึงมาสองคนแล้วยิงเองทันทีแต่ว่า บอลมันพุ่งตรงตัวภัทรพงศ์นะครับ สวนกันไปอีกทีหนึ่งกนกพลพักบอลได้ บางบอลลูกนี้เรียกฟาวล์ครับ จังหวะนี้ไปเองไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนยังเข้า ไม่ตรงไปตามช่องแต่ว่าก็ดึงจังหวะรอจน
ค่ะทีมทหารบก เอฟ ซี เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะนำหมายเลข
เอาฟาวล์ได้ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดออกนะคะและนำหมายเลข
เข้ามาด้านหลังของอมรวิทย์ครับ
เจ็ด
ฟรีคิก ของกนกพล ก็จะปั่นลูกนี้แต่ว่ามันผิดเป้าหมายไปไกลเลยครับเปิดขึ้นมาของ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เข้าทางของทหารบกครับโหม่งสกัดทิ้งมาได้ เปิดกลับไปอีกทีหนึ่งวินิซิอุสพักบอลลงให้ตามช่อง แต่พานุโดนตัดหน้าไปได้ครับโอ้โหสหภูมิวันนี้ ยังไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆครับโอ้โหแล้ววันนี้เก็บกวาดหมด โอ้โหวันนี้สหภูมิถือว่า บอลทางดีหมดครับเอาแต่ว่ามีอะไรครับตรงนั้น ต้องระงับอารมณ์กันให้อยู่นะครับโอ้โหมีจังหวะตอนเล็กตอนน้อยนี่ต้องแยกกันก่อนเลยครับทั้งสองทีมนี่ครับคนที่เรียกเข้ามาคือพานุกับสหภูมินะครับ คือสหภูมิ หวดทิ้งไปก่อนแต่ว่าพานุเข้ามาจากด้านหลังนะครับโดนสวนกลับครับทหารบก ทิ้งขึ้นมากนกพลชิงจังหวะห้าสิบ ห้าสิบแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าเข้าบอลแต่ว่ายังได้ต่อครับแล้วพยายามจะตัดเข้ามายิงอติการไม่ได้ โอ้โห แล้วเอาตัวรอดไปได้ครับพัชนนท์กลับมาลุยกันต่อครับ จะมีประตูแล้วแต่เจมส์โซยเซ่ลูกนี้เข้าบอลแต่ว่าเป็นบอลได้เปรียบครับทหารบกเปิดมาแล้วให้ลึกเกินไปครับอติการเข้าไม่ถึง แต่ว่าผู้ตัดสินต้องเป่ามา ดูอาการย้อนหลังนะครับเป็นวัฒนยูนะครับที่โดนปะทะร่วงลงไป ลูกนี้ออกบอลไปก่อนนะครับวัฒนยูแล้วโอยเซ่กระโจนเข้าใส่ครับ เปิดเตะมุมมาของนาธานโดนโหม่งเสยออกไปได้ตามมาเก็บครับโอยเซ่ โอยเซ่วนกลับไปทางเดิมแล้วเปิดย้อยๆมาลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับ ย้อนเข้าไปดูอีกทีนึง โอยเซ่ตวัดไปแล้วบอลมันล้นนะครับ หยอดเข้าไปด้านในติดโอยเซ่มงสกัดออกมา วงสะพัด เปิดขึ้นมาลูกนี้ฉลับนิดนึงบอลเข้าทางทหารบก แต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ผมชัชวาล กมลไมตรีจิตต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ